สวัสดีครับ เจอโปรเช่นเคย สไตล์โปรนะครับ วันนี้โปรมาสนามกอล์ฟอาทิตยา หรือสนามกอล์ฟ นิด้าเก่าที่ลำพูน วันนี้โปรจะมาสอนเรื่องคลิปเล็กๆ หรือเทคนิค โดยการพัตเตอร์ จะสังเกตไหมครับ การเล็งของเราเราจะรู้ไหมว่า จะมีลายซ้ายลายขวา อันนี้โปรจะบอกเทคนิคให้ คือดูหลุมเห็นไหมครับ ดูหลุมดูปากหลุม ดูปากหลุมเห็นไหมครับ จะเห็นปากหลุมโปรจะพัดมาทางนี้ ดูปากหลุมครับน้องมานี่นี่ปากหลุมเห็นไหมฮะปากหลุมนี่ โปรจะพัดมาทางนี้ ขวาซ้ายเห็นไหมฮะ ดูปากหลุมว่า ตรงนี้จะสวยงามมากขอบหลุม ตรงนี้หญ้าจะกร่อนสีเหลืองนะฮะเพราะสนามบางทีนี่มันก็จะเป็นว่า1 อาทิตย์หรือ3 วันหรือ7 วันหรือ2 อาทิตย์ คนเล่นน้อยหน่อยก็นานๆเปลี่ยนหลุม การพัดพอโปรเล็งไปแล้วเนี่ยสังเกตว่า ปากหลุมซ้ายมันพังหรือสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะเราก็จะให้ไปด้านตรงข้ามจะมากจะน้อยอีกเรื่องหนึ่งกับระยะทางและบวกเรื่องน้ำหนัก แต่นี่ว่าบางทีนักกอล์ฟก็ไปพัดลงบ้าง ลงก็รอดตัวไปโดยการแบบว่าแคดดี้อาจจะถูกเงี้ยถึงมีแคดดี้ประจำบางทีเขาบอก ถูกบ้างผิดบ้างอย่างเงี้ยมันพูดไม่ได้ เพราะว่าการเป็นการคาดคะเน พอไม่ลงก็โทษแคดดี้เขาหน่อยความจริงไม่มี มันจะไปโทษเขาไม่ได้เราอยู่ที่ตัวเราบางทีเขาให้ไลน์ว่ามีเท่านั้นที่นี่มันเป็นการจินตนาการมันว่ากันไม่ได้เห็นไหมฮะทีนี้โปรก็จะบอกว่าเห็นไหมพอเรารู้แนวทางการพัด ปากหลุมซ้ายใช่ไหมครับ สีเหลือง เราก็ไปด้านตรงข้ามดูนะครับ เราก็พัดไป ลงไม่ลงไม่เป็นไรว่ากันไปเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ยมีลายเยอะเห็นไหมเห็นไหมปากหลุมมันเหลืองเยอะไหมเราก็พัดขึ้นไปเรื่อยๆจะแรงจะค่อยแล้วแต่ไหมอันนี้คือด้านขวา มาด้านตรงข้ามก็คือด้านซ้าย เห็นไหมครับ ทีนี้เราจะไปหลุมเดิม ทางซ้ายเอาดูปากหลุมเห็นไหมครับ ปากหลุมปึ๊บด้านตรงข้ามกันเลย ตรงนี้ก็จะเหลืองเห็นไหมฮะเราก็มาด้านนี้จะมากจะน้อยว่าอีกที เป็นภูเขาก็มีเยอะหน่อย จินตนาการเห็นไหมอันนี้โปรก็จะพัดซ้ายไป ลงไม่ลงไม่เป็นไรครับเนี่ยมันก็จะเป็น guideline ของเราเห็นไหมลายมันเยอะเห็นไหมครับ ปากหลุมก็จะโดนจะพังตรงนั้นแหละ ครับก็ไปไปเห็นไหมมันก็ป้าไปฮะเบาก็อย่างเงี้ย
ขนาดเบา
ลูกมันหมดแรงเห็นไหมครับ
มันอยู่ที่น้ำหนัก
หมดแรงมามันก็จะเหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้น้อยลูกที่มันมาพอดีปุ๊บมันก็ไม่สัมผัสปากหลุมที่สวยๆนะครับ
มันอยู่ที่น้ำหนัก
เนี่ยครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยๆสำหรับนักกอล์ฟลองไปฝึกซ้อมดูแล้ว ลองไปดูว่าเป็นยังไงที่โปรพูดเรื่องจริงไหม ฝากเป็นความคิดนะครับ โอเค สวัสดีครับ